ในพื้นที่ หนึ่งไร่เราสามารถสร้างเป็นรายได้ให้กับภาคเศรษฐกิจภาคครัวเรือนได้ ครับผมพื้นที่ตรงนี้เราสร้างเป็นโรงเรือนเพื่อจะเลี้ยงเอ่อเป็นตัวชันโรง พื้นที่ตรงนี้เรามีหลายๆสายพันธุ์ เช่นตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ปากแต่ สายพันธุ์ขนเงิน และก็เป็นสายพันธุ์ที่ สายพันธุ์มดเอ่ออยู่ในรังมด ก็เป็นสายสายพันธุ์หนึ่งที่เราไว้ศึกษาสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็สามารถศึกษาได้ แล้วก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ตัวใหญ่ ก็จะเป็นสายพันธุ์ผักหมู ตรงนี้เขาลักษณะเด่นเขาคือตาเข้าเขา จะค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เราสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ตรงนี้ ครับผมนี่เป็นสายพันธุ์ที่ทางกลุ่มเน้นเพื่อเก็บผลผลิตจำหน่าย เก็บน้ำหวาน จะเป็นสายพันธุ์อิทามา ลักษณะตัวเขาจะสีดำ ถ้วยน้ำหวานเขาจะใหญ่ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ขยัน ฟื้นตัวได้ดีในพื้นที่ธรรมชาติ ตรงตรงบ้านเรา ครับนี่คือการชิม น้ำหวานชันโรงจากรังสดๆนะครับจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง ทุกคนสามารถมาชิม แวะเยี่ยมแวะชิมได้ มาตะโหมดต้องแวะชิมน้ำผึ้งชันโรง ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักผึ้งและชันโรงเขาบรรทัด ตัวนี้จะเป็นนางพญา ถ้าสนใจในส่วนของกิจกรรมการเลี้ยงผึ้งและชันโรงติดต่อมาทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ ขอบพระคุณครับ